โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากกาบหมาก เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชนของโรงเรียนท่านผู้หญิงวิไล อมาตยกุล บ้านเปิงเคลิ่ง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลแม่จัน อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต สอง ปัจจุบันดำเนินการเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีนายสิปนนท์ มั่งอนะ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หกสิบ คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบเก้า คน รวมสาขาบ้านกุยละตอ การดำเนินโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากกาบหมาก เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชน มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความสำคัญของโครงการ ในปัจจุบันพบว่าขยะประเภทโฟม มีปริมาณเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าวิถีชีวิตและพฤติกรรมของคนในปัจจุบันนั้น ตระหนักถึงความสะดวกสบาย และความรวดเร็วมากกว่าผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะสังคมในเมือง หรือสถานที่ที่มีการรวมตัวกันของประชาชนเป็นจำนวนมาก จะพบว่ามีขยะประเภทโฟมมากกว่าปกติ ซึ่งขยะที่เป็นโฟมจะใช้เวลาในการย่อยสลายเป็นเวลานาน แต่ถ้าทำลายไม่ถูกวิธีจะเกิดปัญหาทางด้านมลพิษ นอกจากนี้เมื่อนำไปใช้บรรจุอาหารที่ร้อนจัด และเกิดปฏิกิริยาที่ทำให้สารอันตรายแตกตัวออกจากภาชนะโฟม เช่น สารสไตรีนและเบนซีน ที่มีส่วนในการทำลายไขกระดูก ทำลายตับและไต รวมทั้งเป็นสารก่อมะเร็ง ทางกรมควบคุมมลพิษมีการรณรงค์ให้ลดปริมาณการใช้ลง ประกอบกับสนับสนุนและส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากเศษวัสดุจากธรรมชาติ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่สามารถใช้เพียงครั้งเดียว ทางโรงเรียนท่านผู้หญิงวิไล อมาตยกุล บ้านเปิงเคลิ่ง ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากกาบหมาก เพื่อให้นักเรียนศึกษาคุณสมบัติของกาบหมาก ที่นำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ พร้อมทั้งสร้างรายได้สู่ชุมชน ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร มีการปลูกสวนหมากเป็นจำนวนมาก และได้นำผลหมากส่งขายทั้งในและต่างประเทศ ส่วนเศษกาบหมากเดิมจะถูกทิ้งเปล่าเป็นขยะไร้ค่า ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์แต่อย่างใด ภาครัฐจึงได้มีการสนับสนุนให้ใช้วัสดุธรรมชาติเพื่อใช้แทนภาชนะโฟม โดยการพัฒนานำกาบหมากมาแปรรูป เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านนำกาบหมากที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาแปรรูปผลิตภัณฑ์เป็นภาชนะใส่อาหารจากวัสดุธรรมชาติ ทดแทนการใช้โฟม โดยผลิตเป็นภาชนะใส่อาหาร สามารถใช้งานได้อย่างดี เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน โดยการรับซื้อกาบหมากจากชาวบ้าน และการสร้างทักษะอาชีพ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้แก่นักเรียน วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และตระหนักถึงความสำคัญในการลดใช้ภาชนะโฟม สอง เพื่อให้นักเรียนศึกษาคุณสมบัติและมีความสามารถในการผลิตภาชนะจากกาบหมาก สาม เพื่อสร้างทักษะอาชีพและสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกาบหมาก เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของโรงเรียนท่านผู้หญิงวิไล อมาตยกุล บ้านเปิงเคลิ่ง จำนวน สองร้อยสี่สิบเจ็ด คน เชิงปริมาณ นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจ ประโยชน์ของกาบหมากและตระหนักถึงผลเสียของการใช้ภาชนะประเภทโฟม และสามารถเพิ่มทักษะอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้แก่นักเรียนและชุมชนได้ การดำเนินงานของโครงการ ทางโรงเรียนใช้การดำเนินงานรูปแบบ พี ดี ซี เอ โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขั้นตอนการวางแผน แผน การกำหนดเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน การจัดอันดับความสำคัญของเป้าหมาย กำหนดการดำเนินงาน กำหนดระยะเวลาการดำเนินงาน กำหนดผู้รับผิดชอบ หรือผู้ดำเนินการ และกำหนดงบประมาณที่จะใช้ โดยทางโรงเรียนดำเนินการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ครูจัดตั้งชุมนุมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากกาบหมาก สอง นักเรียนที่มีความสนใจลงชื่อสมัครเข้าร่วมชุมนุม สาม จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานตามโครงการ ขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนการทำ ดู การดำเนินการตามแผนประกอบด้วย การมีโครงสร้างรองรับ การดำเนินการ คณะกรรมการมีวิธีการดำเนินการ มีการประชุมของคณะกรรมการ มีการจัดการเรียนการสอน และมีการสรุปผลการดำเนินงานในทุกปี โดยทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนและครูสร้างข้อตกลงร่วมกัน ครูแจ้งจุดประสงค์ของการดำเนินงาน และการวัดผลการประเมิน สอง ครูให้นักเรียนศึกษาส่วนประกอบต้นหมาก จากต้นหมากและร่วมกันอภิปราย เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นหมากและการนำส่วนต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น สาม ให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับคุณสมบัติของกาบหมาก และการนำไปใช้ประโยชน์ สี่ ศึกษาการสร้างมูลค่าให้กับกาบหมากที่เหลือใช้ในท้องถิ่น ห้า ครูอธิบายวิธีการดำเนินงาน หก นักเรียนวางแผนจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำงานและปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนการทำ แบ่งนักเรียนออกเป็น แปด กลุ่มดังนี้ หนึ่ง การคัดเลือกกาบหมาก สอง การตัดให้ได้ขนาด สาม การทำความสะอาด สี่ การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ ห้า ตกแต่งขอบและทำความสะอาด หก ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ เจ็ด บรรจุภัณฑ์โดยใช้เครื่องซีลสุญญากาศ แปด จัดจำหน่ายและประชาสัมพันธ์ นักเรียนลงมือปฏิบัติตามที่ได้รับมอบหมาย ขั้นตอนที่ สาม ตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน การตรวจสอบคุณภาพของจานกาบหมาก จะทำการ คิว ซี ภาชนะทุกใบก่อนการบรรจุภัณฑ์ จะทำการตรวจสอบขนาด ความสวยงาม คงทน ขอบของจานต้องไม่มีเศษที่ทำให้เกิดอันตรายต่อการใช้งาน และมีวิธีการตรวจสอบคุณภาพผลิตภัณฑ์ ก่อนการออกจำหน่ายทุกครั้ง ขั้นตอนที่ สี่ การปรับปรุง Action การปรับปรุงบรรจุผลิตภัณฑ์ เนื่องจากจานกาบหมากเกิดการขึ้นราเพราะความชื้น จึงใช้เครื่องซีลในการบรรจุภัณฑ์ เพื่อลดการขึ้นรา และทำให้ผลิตภัณฑ์สวยงามน่าใช้มากขึ้น แต่ยังพบว่ามีการขึ้นราของผลิตภัณฑ์อยู่เช่นเดิม ทางคณะกรรมการจึงจัดประชุมและคิดค้นตู้อบฆ่าเชื้อแสง ยู วี ซี สร้างขึ้นเพื่อฆ่าเชื้อบนพื้นผิวของจานกาบหมาก โดยใช้รังสี ยู วี ซี ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ความยาวคลื่น หนึ่งร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ นาโนเมตร รังสี ยู วี ซี มีความสามารถในการทำลายเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรีย ไวรัส ราเส้นใย ยีสต์ เป็นต้น ทำให้จานกาบหมากมีความสะอาด และปลอดภัยต่อผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้น การตลาดและการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง มีการสร้างเพจเพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์ สอง ประกวดออกแบบโลโก้สินค้าของผลิตภัณฑ์ สาม ถ่ายภาพสินค้าให้มีความน่าสนใจเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้ามากยิ่งขึ้น ผลที่ได้รับจากการดำเนินโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากกาบหมาก เพื่อสร้างรายได้สู่ชุมชน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักถึงความสำคัญของกาบหมากที่มีอยู่ในชุมชน สามารถสร้างผลิตภัณฑ์จานกาบหมาก การนำผลิตภัณฑ์มาต่อยอด โดยการนำจานกาบหมากมาอบเป็นขนมบราวนี่ แทนภาชนะโฟมหรือพลาสติก โดยที่ยังมีรสชาติของขนม และมีกลิ่นหอมจากใบหมากเพิ่มมาอีกด้วย นักเรียนสามารถสร้างเพจโฆษณาสินค้า การออกแบบโลโก้ และการถ่ายภาพสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่า นักเรียนสามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ให้ทันต่อเทคโนโลยี ตามความก้าวหน้าในปัจจุบันและอนาคตต่อไป ทางคณะกรรมการดำเนินโครงการ ขอขอบพระคุณ ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตากเขตสอง ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียนที่ให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมด้วยดีตลอดมา